เมื่อคลิปเปิดเผยออกมาแสดงให้เห็นอาวุธล้ำสมัยของไทยที่แม้แต่สหรัฐอเมริกายังต้องตกตะลึง โลกทั้งโลกก็เริ่มจับตามองประเทศไทยอย่างไม่ละสายตา เพราะอาวุธที่ถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรและนักวิจัยชาวไทยชุดนี้ ไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์ป้องกันประเทศธรรมดา แต่เป็นเทคโนโลยีที่สะท้อนถึงพลัง ความสามารถและความลับทางทหารที่ไทยได้ซ่อนเร้นไว้มานานหลายปี ภาพในคลิปเผยให้เห็นอาวุธต้นแบบที่มีลักษณะคล้ายระบบโจมตีอัตโนมัติ สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกลกว่า 50 กิโลเมตร ใช้ระบบเรดาร์และปัญญาประดิษฐ์ผสมผสานกันอย่างลงตัว ซึ่งนับเป็นก้าวกระโดดสำคัญของเทคโนโลยีทางทหารไทย แหล่งข่าววงในระบุว่าอาวุธนี้ถูกพัฒนาโดยหน่วยปฏิบัติการลับของกระทรวงกลาโหมภายใต้ชื่อรหัสว่า โครงการสราวุธเงา ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างระบบอาวุธที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่ เช่นโดรนติดอาวุธหรือขีปนาวุธความเร็วสูง ภายในคลิปยังมีภาพการทดสอบจริงในพื้นที่ลับทางภาคตะวันออกของประเทศ ที่ซึ่งทีมทหารไทยได้ทำการจำลองสถานการณ์การรบโดยใช้อาวุธต้นแบบนี้โจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ผลลัพธ์ที่ออกมาน่าทึ่งยิ่งกว่าใครคาดคิด เพราะระบบสามารถล็อกเป้ายิงและทำลายได้ภายในไม่กี่วินาทีอย่างแม่นยำ สื่อต่างประเทศโดยเฉพาะจากฝั่งอเมริกาและยุโรป ต่างรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง หลายสำนักถึงกับใช้คำว่า Thailand's Hidden Power เพื่อสื่อถึงศักยภาพของไทยที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเงียบสงบของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารบางคนในสหรัฐถึงกับยอมรับว่า เทคโนโลยีบางส่วนของอาวุธนี้มีความซับซ้อนเกือบเทียบเท่าระบบอาวุธรุ่นใหม่ของกองทัพอเมริกัน เช่นระบบไอออนโดมของอิสราเอลหรือระบบป้องกันปาทริออตซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่หลังใครอีกต่อไปในสนามเทคโนโลยีทางทหาร มีการคาดการณ์ว่าอาวุธนี้อาจถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งได้บนยานเกราะ รถถังหรือแม้แต่เรือรบขนาดกลางเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันชายฝั่งและเขตน่านฟ้าไทย บางส่วนของข้อมูลยังบ่งชี้ว่าไทยอาจได้พัฒนาเวอร์ชันที่สามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวน เพื่อสร้างเครือข่ายการตรวจจับภัยทางอากาศที่ครอบคลุมทั่วประเทศ จุดที่น่าสนใจคือส่วนประกอบหลายอย่างถูกผลิตในประเทศแทบทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าไทยสามารถควบคุมเทคโนโลยีและต้นทุนได้เองอย่างอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเหมือนในอดีต ภายในคลิปยังมีเสียงสนทนาของเจ้าหน้าที่ทหารที่พูดถึงระบบ AI Tactical Brain ซึ่งเป็นระบบสมองกลที่ช่วยในการตัดสินใจยิงในสถานการณ์เร่งด่วน ข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกเก็บเป็นความลับมานานกว่า 5 ปีก่อนจะถูกเผยแพร่โดยไม่ทราบแหล่งที่มา มีบางเสียงคาดว่าอาจเป็นการปล่อยหลุด โดยจงใจเพื่อให้ชาติมหาอำนาจตะวันตกเห็นถึงความพร้อมของไทยในด้านการป้องกันประเทศ บางคนมองว่าเป็นยุทธวิธีทางจิตวิทยา เพื่อแสดงศักยภาพและสร้างสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาค ไม่เพียงแต่สหรัฐเท่านั้นที่แสดงความสนใจ จีนรัสเซียและอินเดียต่างส่งทีมผู้เชี่ยวชาญเข้ามาศึกษาข้อมูลเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการ นักวิเคราะห์บางรายกล่าวว่าไทยอาจกำลังมุ่งหน้าสู่การเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีป้องกันประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคต เพราะมีทั้งความรู้ความสามารถและภูมิประเทศที่เหมาะสมต่อการทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ การที่อาวุธนี้สามารถสร้างขึ้นด้วยทรัพยากรในประเทศเองยังเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ไทยกำลังผลักดันนโยบาย Defense Self-Reliance อย่างจริงจัง โลกอาจจะเคยเห็นไทยในมุมของประเทศเล็กที่รักสงบ แต่จากคลิปนี้โลกได้เห็นอีกมุมหนึ่งของไทยนั่นคือประเทศที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยีการทหารสูง มีความสามารถพอที่จะยืนอยู่ในระดับเดียวกับประเทศมหาอำนาจ และพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนด้วยนวัตกรรมที่สร้างขึ้นจากมันสมองของคนไทยเอง อาวุธลับชิ้นนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือแห่งสงคราม แต่มันคือสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความก้าวหน้าที่จะถูกกล่าวถึงไปอีกนานในประวัติศาสตร์การทหารของไทย หลังจากคลิปอาวุธลับของไทยถูกเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ ภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงข่าวนี้ก็กลายเป็นกระแสระดับโลกที่ทั้งสื่อตะวันตกและเอเชียต่างพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ภาพที่เห็นไม่เพียงแสดงถึงอาวุธต้นแบบเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นเบื้องหลังขององค์การทดสอบจริงในพื้นที่ลับ ที่ดูเหมือนจะเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารแห่งใหม่ของไทย ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากสายตาคนทั่วไป สิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกต้องตะลึงคือระดับความทันสมัยของระบบที่ถูกนำมาใช้ในการควบคุมอาวุธ ทั้งระบบนำวิถีที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ ระบบวิเคราะห์การเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ และกล้องอินฟราเรดความละเอียดสูงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายในเวลากลางคืนได้อย่างแม่นยำ รายงานจากแหล่งข่าวภายในระบุว่า โครงการนี้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 2018 โดยได้รับแรงบันดาลใจจากการพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันภัยของประเทศชั้นนำ เช่นสหรัฐอิสราเอลและรัสเซียแต่สิ่งที่ไทยทำแตกต่างคือการสร้างระบบที่เบาแต่แรง หมายถึงการลดขนาดลดต้นทุนแต่ยังคงพลังและประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการออกแบบให้ทุกส่วนสามารถเชื่อมต่อกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ของยุคใหม่ได้เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารผ่านดาวเทียม การเชื่อมข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างหน่วยรบ หรือแม้แต่การควบคุมจากระยะไกลผ่าน AI ที่สามารถตัดสินใจได้โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ทั้งหมด คลิปบางช่วงเผยให้เห็นการยิงทดสอบที่แสดงพลังการทำลายล้างของอาวุธ ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายจำลองขนาดรถหุ้มเกราะได้ภายในเสี้ยววินาที ด้วยความแม่นยำที่สูงจนน่าตกใจ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธจากสหรัฐยังให้ความเห็นว่า นี่คือเทคโนโลยีที่เราไม่คิดว่าไทยจะมีในตอนนี้ ซึ่งคำพูดนั้นกลายเป็นสิ่งที่ถูกแชร์ไปทั่วแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ สิ่งที่ทำให้โครงการนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือการมีส่วนร่วมของนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จากมหาวิทยาลัยไทยหลายแห่ง ซึ่งร่วมมือกับกองทัพในการพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญ เช่นระบบควบคุมการยิงแบบสมองกลและวัสดุนาโนที่ใช้สร้างชิ้นส่วนให้ทนความร้อนและแรงกระแทกสูงได้ดีกว่ารุ่นก่อนก่อนมีรายงานว่าทีมพัฒนาได้ร่วมมือกับภาคเอกชนไทยในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี เพื่อผลักดันให้ไทยสามารถผลิตอาวุธได้ครบวงจรภายในประเทศโดยไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เมื่อภาพและเสียงจากคลิปถูกแชร์ไปทั่วโลก หลายฝ่ายจึงเริ่มตั้งคำถามว่าไทยกำลังซ่อนอะไรอยู่เบื้องหลังการพัฒนาอย่างเงียบๆนี้บางคนมองว่าอาวุธนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการขนาดใหญ่ที่รัฐบาลไทยกำลังดำเนินการอยู่ เพื่อสร้างระบบป้องกันประเทศที่พึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มรูปแบบ ในขณะที่อีกฝ่ายมองว่าการเผยแพร่คลิปนี้อาจเป็นการแสดงพลังทางยุทธศาสตร์ เพื่อส่งสารไปยังประเทศมหาอำนาจให้เห็นว่า ไทยไม่ใช่เพียงผู้สังเกตการณ์ในสมรภูมิเอเชียอีกต่อไป แต่เป็นผู้เล่นที่พร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของตนเองด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่สื่อต่างประเทศหลายแห่งส่งทีมผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ประเทศไทยเพื่อสืบหาความจริง บางสำนักรายงานว่าได้เห็นร่องรอยขององค์การทดสอบอาวุธจริงในพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออก ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลในคลิปที่ปรากฏพื้นหลังเป็นทะเลและภูเขา นักวิเคราะห์ทางทหารจากญี่ปุ่นให้ความเห็นว่า ไทยอาจกำลังสร้าง Defense Hub ของภูมิภาคนี้เพื่อรองรับทั้งการผลิตและการทดสอบเทคโนโลยีทางทหารที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก สิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งคือท่าทีของรัฐบาลไทยที่ยังคงเงียบ ไม่มีการออกแถลงอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับคลิปนี้ แต่มีการสังเกตเห็นว่ากองทัพได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในหลายพื้นที่ รวมถึงการควบคุมข่าวสารภายในหน่วยงานระดับสูง ทำให้สื่อหลายแห่งยิ่งมั่นใจว่าอาวุธในคลิปนั้นเป็นของจริง ไม่ใช่เพียงภาพจำลองหรือเทคโนโลยีทดลองทั่วไป บางนักวิเคราะห์ถึงกับตั้งข้อสังเกตว่า ไทยอาจตั้งใจเก็บงำข้อมูลไว้เพื่อใช้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่ทำให้โลกตะลึงมากที่สุดคือความจริงที่ว่า ประเทศไทยซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศกำลังกลายเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยีระดับสูงได้ด้วยตัวเอง การพัฒนาอาวุธนี้ไม่เพียงสร้างความมั่นใจในด้านความมั่นคง แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ประเทศไทยจะสามารถส่งออกเทคโนโลยีทางการทหารไปยังประเทศอื่นในอนาคต การที่สหรัฐถึงกับต้องส่งคณะผู้เชี่ยวชาญเข้ามาประเมินข้อมูล แสดงให้เห็นถึงระดับความน่ากลัวของเทคโนโลยีนี้อย่างแท้จริง นอกจากความสามารถในการทำลายเป้าหมายแล้ว อาวุธนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองจากการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถป้องกันการแฮกหรือการรบกวนสัญญาณจากศัตรูได้อย่างชาญฉลาด ข้อมูลบางส่วนระบุว่าระบบนี้ใช้รหัสเข้าระดับสูงแบบ quantum encryption ที่แม้แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ยังไม่สามารถถอดรหัสได้ในเวลาสั้นๆ ซึ่งถือเป็นการป้องกันระดับเดียวกับที่ประเทศมหาอำนาจใช้ในอาวุธยุทธศาสตร์ของตน อาวุธลับชิ้นนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของกองทัพไทย ที่แสดงให้โลกเห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและพลังแห่งนวัตกรรมของคนไทย การเปิดเผยครั้งนี้แม้จะสร้างความตื่นตะลึงให้ทั่วโลก แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือสัญญาณแห่งความมั่นใจว่าประเทศไทยได้ยืนอยู่บนเวทีโลกในฐานะชาติที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยด้วยเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นเอง และวันหนึ่งข้างหน้าโลกอาจต้องยอมรับว่า อาวุธไทยคือหนึ่งในเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค